อ่ามา วันนี้เรามาลองแวนการ์ด deck ใหม่อีกแล้ว
เย้
ชุด VBT นะครับ
อ่า
0 2 ขีด 1ระหว่างชาโดกับพี่เต้า
สอง อืม สวินดำ
เย
พี่เต้านะค้รับพี่เต้า
อัศวินเลยนะ
ซอง
อัศวินดำ
เพื่อน
สวยครับ
มวยวะ
คิวมาคิวมาคิวมา
ซองสวยซองสวยครับ
เพื่อนซีพี่อุ้มนะครับ
ซองสวยครับซองสวยซองสวยครับ
ไหนไหนดูสิ อ่า
ซองสวยครับ
นี่ครับเขาเรียนมาด้วยกันเลยนะครับคู่นี้
ซองสวย
มา
แต่ว่ารู้สึกจะหักเหลี่ยมโหดกันนะครับคู่นี้
ซองสวยครับ
ไม่รู้ว่าเป็น
ใคร
ซองสวยครับ
เพื่อนรักกันหรือเปล่า
จะดีกว่ากันไม่ได้ กูรู้แล้วว่าสองสวยอ้าวเอาอะไรมาเล่นเตา
ชาโดครับ
ชาโดนะ
อ่า
เจอกับพี่ต้านั่งยาว
สวัสดีครับ ครับผมเอาพิวมูนมาเล่นครับ
เอาอะไรมาเล่น เพมูลนะครับในนี้คือเป็นเป็น
ศูนย์หนึ่ง
VBT 0 2นะครับ ขีดหนึ่งทั้งคู่เลยมาลองดูว่า
ถูก
ใครจะเก่งกว่ากัน
อ่าเพียวมูลที่ใครๆก็คนละหา
ตัด สี่
ว่าอ่อนสุดในชุด
ห้า
ตบอันที่นิยมสุดในชุดให้ดูหน่อยดิ
อ่ะ
ตัด
ใคร ใครโยนได้มากกว่าลงก่อน
กี่ใบ
สี่
อ่ะโยนก่อนไหม
โยนก่อนก็ได้
โยนก่อนจั่วโยนก่อนเปิด
เอาลูกเดียวใช่ไหมครับ
ลูกเดี๋ยวไปเลยไป
อืมอีกลูกกระเด็นไปไหนไม่รู้
ผมทำหายแล้ว
อ่ะ
อ้าวโห
โอ้โห
ไม่ต้องโยน เลิกเลิก
เพื่อเอาหกเพื่อเอาหกเอาเอาโอ้โหเอาห้า
พอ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 
โอ้แต่ผมรู้ว่าเริ่มก่อนงี้ผมก็เปลี่ยนมือได้สบายเลย
ใช่
ต้องต้องต้อง
ใช่นะ
ร้อยสามห้าอะไรนะ
ปล่อยใหม่ไหม
ถอยใหม่ไหม
ทอยลูกเต่าใหม่ไหมผมเพราะว่าเพราะเพราะดูมือแล้วผมเปลี่ยนได้
มันดูมือมันรู้ว่ามันจะเริ่มก่อน
ผมผมรู้ว่าผมเริ่มก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทอยใหม่ก็ได้
ถอยใหม่ถอยใหม่
เฮ้ย นี่จะทำ
อ่ะงั้นดีกว่า
เฮ้ยใครวะ
โอเค สลับใหม่สลับใหม่
เป็นหวัดปะเนี่ย
อะไรนะ
อ๋อไม่สลับใหม่อ่ะทอยใหม่โอเคอ่ะ
เออเออเออทอยทอยใหม่ เปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้โหนี่
นี่ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย
ก่อนเปลี่ยน
ดูเลยดิ
เปลี่ยน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ดูไปก็คิดไม่ออกหรอก
ถูกไปก็เล่นไปหมด
เป็น
อ่ะเดี๋ยวนี้ทอยใหม่ทอยใหม่อาต้าบอกทอยใหม่ดีกว่า
ตัดก่อน
ไอ้ตั้มเป็นหวัดแน่พี่เชื่อผมเลย
เริ่มก่อนเลย โอ้
สาม
หกอีกสักรอบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้โดน เมื่อกี้โดน
มัน
ไม่นะ
ไม่ได้
มันโดนนี่มันโดนนี่
ก็ไม่รู้ว่าโดนหรือไม่โดนก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนฟุตบอล
ได้ก็
เอามา
เนี่ย
หนึ่ง
โอ้โห
ไม่ไม่หกไปแล้วไม่เกี่ยว
นี่อยากเริ่มทีหลังอย่างขนาดนั้นเลยเหรอ
เท่าไหร่
ห้า
ความต่างหนึ่งพันอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตรงไอ้ต้าเริ่มหลังเหรอ
ตาเริ่มก่อนดิ
ลงก่อน
ความต่างหนึ่งพันจะได้หายไป
อ๋อ อืม
กี่ใบดีจ๊ะ
ตัดให้เสร็จก่อน สอง
อ่ะ
นะ
โอเค
อ่ะตรงไอ้ต้าเริ่มก่อน
อ่า
อ่า คณะละครสัตว์ เฮ้ย
ไลท์ผมเลือกที่จะ
จอเออชาร์จ
จั่วก่อน
อ่า
โซชั่นหนึ่ง
ชาร์จไว้ตรงนี้ชาร์จเกตอ่าไม่ใช่
เฮ้ยโอ้โห
เนี่ยชาทิกเนี่ยเขาเสีย
โอ้ก็ว่าหายไปไหนอยู่นี่
อ๋อ Excel Excel 2
Accel World
เฮ้ยต้าตอนตอนแข่งก็เล่นไอ้นี่เพลมูเลยเล่นมายากลให้เขาดูเฮ้ยพลิกแพลง
เสกการ์ดขึ้นมือ
เออเสกการ์ดขึ้นมือ
ไม่วานเลสโอเค
เลสใช่ไหม เลส
เสกกระต่ายไปปิดหน้าจอแล้วก็หยิบการ์ดขึ้นมือ
เลสเลสเพื่อนใช่ไหม
ใช่ เนี่ยการที่ยังพลังโจมตีห้าพัน
อ่าอุ้มบอก skill ด้วยอุ้มเขาเจอสติมันด้วย สติไม่ค่อยอยู่สตังค์เลยไม่ค่อยมี
เสิร์ชคิวเสิร์ชคิว
เพื่ออะไร
ดีอะได้ trigger อะ
โอ้โห
นี่ trigger
เมื่อก่อนนี่ พี่เต้านี่ พี่เต้าหรือพี่ตาววะสรุป
เปล่าครับ
ตาวนะไม่มีเต้านะเต้ากับต้าเอาตาวเฉยๆนะ
เซ็ตต่อเต่า
ไอ้เต้าไอ้เต้า
มันเสกซ้ำได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ โอ้โหเก่งเกิน
โอ้โห
เก่งไปแล้ว
พี่ตาวนี่คือ
ไม่ได้นะ
จะเสกให้ครบสี่เลยเหรอ
พี่ตาวนี่คือเมื่อก่อนนี่เน้นจับมือกับ BNK นะครับ พี่แฟรงก์ก็เน้นนะครับ
ครับ
เอาแล้วผม
เออพวกพวกไปกับ BNK
เงียบแล้วนะ
พี่พี่ตาวก็ขูดให้เจนนิสไปบาร์เลยเป็นพันเลยครับ
เอาสามเอาสาม
หมื่น
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อ๋อโทรศัพท์มาถึง
คุณเลิกคุณนะตัวเอง
แต่ตอนนี้ตอนนี้เลิกแล้วใช่ไหมครับ
เลิกแล้วครับ
ไปอดที่ถ้ำกระบอกมานะครับ
ที่เรื่องไม่ใช่เพราะอะไรตังค์หมดแล้ว
เรียกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้แต่แค่เทละครั้ง
เอาจริงวันนี้ก็เพิ่งคุยกันมาวันนี้
คนละข้าง อ้าว งั้นรอเลย
เข้าเลยครับ ไม่มีอะไรกันอยู่แล้ว
มาเหลืองเลยตาว
ไม่มี
โอเค
เฮ้ยเช็คช้าๆเช็คช้าๆ
ปุ๊บไม่มีอะไรนะผ่านนะ
ผ่านจ้ะ
จั่วครับ
อือหือ
ไลท์ครับ skill บอกว่าเอามือหนึ่งใบเข้า soul
เฮ้ย นี่วิธี
skill ตัวนี้นะ
อืม
อ่าเข้า soul แล้วก็ soul charge หนึ่งสามารถ แล้วก็สามารถเอาการ์ดที่ soul charge กระโดดลง rear ได้
เฮ้ย
เอา
โอ้โห ได้เวฟ
เอาเข้าโซนนะเพราะกระโดดออกมา
อืม ดีไม่เป็น trigger อะ
คือคือเขาจะเอาเข้านะครับ
พอแล้ว
แล้วก็เอาออก
อืมแล้วก็เอาออก
แล้วก็เอาออกนะครับ
ดึงเข้าดึงออก
หกร้อย
เก้าพัน
อืมนุ่ม
ทีเดียวหยุดโลก
ถูกต้อง
แต่คี
อ่าแต่แต่ถ้าผมได้ trig ก็ไม่หยุดอะ
อ่ะ
เอา
ไม่ได้หรอก
ก็ผัดกันได้ทีก็เออ
ฟอนต์
ชิคิวครับครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ไอตาเล่นกลจริงด้วย
perfect
เอ้า ได้เหมือนกันนะ
ไม่ไรตีเข้าเหมือนกัน
ได้ได้แล้วไง
ตีเข้า
เข้า
เข้าอะ
เหมือนเดิม
ตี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 ผมไม่กด
เข้าเหมือนเดิม
skill ตัวนี้ อ่าหมื่นเก้าสองหก
ปล่อย โอ้โห
ผ่านเถอะ
โอ้ยล่วงแหลกเลยแป๊บนึงนะมันรู้สึกหลุดหลุดหลุดยังไงไม่รู้
ผ่านเลยผ่านเลย
มันจะหลุดแล้วอ่ะ
อยากเล่น Accel 2อะขอเล่น Accel 2 ได้ไหม
อืม
อืม งั้นให้เขาใส่โมเดลไหมเอาไหม
วิว
วิว วิว
บัดดาร์ก
ไม่ขานวะ
อืม
อืม
จับมือ ไอ้บ้า
อืม
ฮะ
คุยกับใครวะ
บัดดาร์ก
อ่า
ยิงไหม
อะ
ยิงไหมเตรียมหยิบแล้ว
สามารถ counter blast เพื่อยิง
ไม่ยิงเปลืองบาส
rear guard คู่แข่งใบหนึ่งได้ อ๋อที่เอต้าเหลือเลี้ยวสองตัวเพื่ออัพแบบนี้เอง อ๋อ
ถ้ามีจะสอง
ตัวนั้นมันเก่งไหม
ตัวอ่าก็ตัวมันเลือกไม่ได้ผมเลือกผมเลือกผมเลือกอยู่แล้ว
ฝ่ายตรงข้ามเป็นคนเลือกฝ่ายตรงข้ามเป็นคนเลือก
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเออ
เออ
ใช่ เออ เออเออเอา
เออแล้วจะถามทำไม
เอางี้ก่อนจะใช้ skill ไหมจะใช้ก็จ่าย counter blast ก่อน
อ่าอ่า อ่าอ่าใช่
อืม
คำคำนวณเอา
ก็มาถามไงว่าเก่งไหมไง
อ่ะ
อืมผมผมฆ่าตัวนี้
เออ เดี๋ยวโดนตีตาย
เอ้ย แล้วข้างหลังอะทำไงดีวะเหลืออีกตัวไว้เตา
มาได้ตัว
มา
หาเลยนั่นน่ะ
มีไหมมีก็ใช้
ไม่มี ไม่มี ไม่หา
แต่ที่ผมโดนยิงแล้วเจ็บ
โอ้ยยังใส่ตัวนี้เหรอ
มีมีระหว่างบัตเตอร์แอคกับมันนะมีแค่นั้นแหละ
ทิ้งมือไหม
ฮะทิ้ง
แคปเหรอ
เฮ้ยไอ้นี่ไง
ทิ้ง ทิ้งไม่ได้นี่
อ่าอ่าอ่า
ไอ้ตัวถือดาบใหญ่อะ
โอ
บวกตามความต่างของเวีย
้
skill นี้ใช่ป่ะ
บวกตามความต่างของเวียนั่นก็เก่งนะ
ได้
อ่า
อืม
โอ้
คอโนราน
น่าจะอยู่หน้าเลย
อืม
เออโหเรียก
อะไร
อ่ะ
พวกไม่เสียอะไรเลยเว้ยตัวนี้
นี่ชาโดหรือมูลาเนี่ย
ตายได้เสร็จก่อนตายได้เสร็จก่อน
อืม
เออ
สองสองสอง
แยกล่าง
เนโอเปล่า
ลงมาบูม
ผู้ร้านนี่เล่นผิดคอนเซปต์ไหมเนี่ย
ในโอม
ไม่เล่นแยกล่างเล่นเล่นแชร์
เอาอุ้มจิ้มมาหน่อยอุ้ม
ลงไปตีตีลงไปตีตีลงไปตีตีไป
จิ้มมาหน่อยจิ้มมาหน่อย
ต้องแฮ
เออ
ชีวิตต้องแฮ
แฮก่อน Excel ดีที่สุด
เออ ไอต้าใส่มังกรนั่นเลยใช่ไหมไม่มีโซแล้วลุก
ตัวอะไรวะอ๋อ End of Stage ไม่ได้ใส่หมื่นห้ามิด
มันมัน
ใช่
ฮะ
ใช่เพอเทคได้เดียว
ใช่จะเอาปะล่ะ
แล้วเขาก็หยุดตี
อ๋อนี่ใช้ตัวหลังแวน skill เลยเหรอ
อืม ก็กะก็กะแวนไม่เข้าอยู่แล้วไง
รวย
ก็เรียกว่าโยนความกดดันให้พี่ต้า
เข้าเข้าเข้าเอาเข้าบ้านหนึ่งก่อน
มา
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เฮ้ย
ผมไม่ออกแล้ว
ทิกเกอร์ ไม่มี
เฮ้ย
ไม่มี
ตี
เอามีอีกเอามาอีกเอามาอีก
ล่าง ล่างไป
อ่ะ
อันนี้ไม่มี skill ไม่ได้บวกอะไรไหมเอาสิบห้า
อ่าอ่าโอเคสิบห้าเท่ากันถ้าถ้าผมปล่อยหนึ่งทิกข้างนี้จะหยุดเลยถูกไหม
อันนั้นยี่สิบ อันนี้ยี่สิบ
ข้างนี้ยี่สิบ
ยี่สิบเหรออ๋อเห็นเพื่อนลงใช่ไหมอืม
ใช่
ไม่ต่างกัน
ผมว่าอันนี้ก็เก่งนะพี่อยู่
เพราะงั้นปล่อยก่อนเผื่อได้ดอฟลุปไม่มี
ไอ้ตัวนั้นก็เก่งว่ะ
อืม
แล้วก็กัน
อันนี้มันบวกได้แค่ห้าพันไง
โอเค
อืม
อันนู้นมันได้บวกเรื่อยๆ
ผ่านนะ
ผ่านจ้ะ
สมมติใช้
แต่จั่ว
ซื้อซื้อซื้อ
Phantom ก่อน
ไลท์
เออ
ไอ้ตัวนั้นบวกหมื่นสองอ่ะ
โกลเด้นบิสเทเมอร์อิมาจิรีกิฟเอ็กเซล
ใช้ Phantom แล้วก็ ลงมา
โอ้โหเอ็กเซลนูบา ไอ้มูลา
ลงมาลิส
นี่อลิสอินเวอร์เลย
อาริสกินวันเดอร์แลนด์อ้าว
อืมอ้อภาคใหม่ออกอาทิตย์หน้านะวันพุธ
เอ้ย
ภาคต่อนะคือภาคสองครับ ออกวันพุธที่สิบแปดนะครับ
กระโดดเข้ามาแล้วมาแล้วนะ
แต่พี่ทำ pre-order ไว้แล้วนะครับ ที่ Shopee Lazada ทำยังเนี่ย
อาริสุอาริสุ
หึ
อ่าเอาครับครับ
อืม
อันนี้คือตัดมุกใช่ไหมเนี่ยอ่าอ่าโอเค
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นชื่อภาคใช่ไหม
พี่ทำใน Shopee แล้วนะครับ พี่ทำ pre-order Lazada ทำ Shopee เอ้ยทุยลาด้าทำ pre-order ไม่ได้ เขาไม่ให้ทำนะครับ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวรอวันอังคาร
หนึ่งทิกก็เยอะ
วันจันทร์หรือวันอังคารพี่ก็ลงเลย
อืม
แต่ว่าตอนนี้ Shopee พี่ลงไปแล้วนะครับ
อืมตรงเลย
เล่มละร้อยยี่สิบบาทนะครับ เป็นกระดาษถนอมสายตากรีนริด
ที่อยู่แมนยู
อืมงานกินวูดซาด
ใครจะพูดเนี่ยเมื่อกี้
เพื่อนไม่พอเลย เดี๋ยวแป๊บนะนับก่อน
อ่าพูดไม่มีเพื่อนนะครับ
ก็ไม่ครบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ ไม่ได้บวก
เขียวอ่าน
เอาไงดีวะ
ภาษาอังกฤษต้องแปลจากข้างหลังใช่ป่ะ green read อ้าว มันก็ต้องอ่านเขียว green wood ก็ไม้เขียว
อ่ะเขาเรียกกันอยู่แล้วไฟเขียว
ไอ้ตาก็หยิบจากเด็กมาใส่มาเข้าโซเลยมายากล
เราจะแปลจากข้างหลังไปหน้านะครับ
เอาก็ได้วะ
ตึบ
ครบห้าแถวหน้าบวกสาม
ตั้งนานไอ้ไอ้ตาไม่เสร็จสักที
อะไร chicken แฟงแฟงไข่
ตาบอกเก่งไม่กลัวกลัวช้า
ไอไก่แฟง
ไก่บ้านนะไก่บ้าน สังเกตนะครับ เด็ก Excel ส่วนใหญ่จะมือแห้ง
ถูกต้องครับ
เว้นคาจิ
ยกเว้น
อันนี้กระโดดกระโดดตัวนี้
มือปลอม
ตัวนี้กระโดดนี้เข้า
มือแห้งแสดงว่าไม่กลัว
คำนวณ
ถ้ากลัวนี่มือแปลก
ตาอย่าหาวดิไอ้ตามันหาวเว้ย
ก็ต้องคิด
เดี๋ยวแป๊บนะ เอาตัวนี้ตี
อันนี้ยังไม่ตีจริงนะ สมมติอยู่นะ
คำนวณเวฟ
บอกเลยนะครับเด็กเนี่ยเด็กเนี่ยเล่นยากนิดนึงต้องใช้
ตัวนี้
นี่มันซาสกินี่หว่า
ความคิด
น่าน่าจะยากที่สุดแล้วครับ
ต้องใช้ความคิดนิดนึง
หนึ่ง ตีกระโดดปุ๊บปุ๊บ
จอมานบอกไม่อยากเล่นครับเพราะไม่ค่อยมีความ
ปุ๊บ
เอ้ย
คิด เฮ้ยเฮ้ยยอมเอายอมเอา
เดี๋ยวผมไปสมัคร account ไอ้นี่ก่อนปกป้องตัวเองก่อนปกป้องตัวเองก่อน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมึงเล่นไหมล่ะ
บอทบอท
มึงก็ไม่เล่นไงเนี่ย
สมัยเขาบอท
เออ
อ่ะ
เอายังไงดีวะเนี่ย
วิถีกระสอบทรายเหลือเกินวันนี้
อันนี้คือตีแล้วใช่ไหมหรือว่าไงโอเคโอเค
ยัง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  โอ้โหคำนวณยากว่ะ
ลุกขึ้นมา
อ่
ตี
กำ
อ้าว
ตี
กำลังคิดว่าจะไปท่าไหนดีกว่า
ทางเลือกมันเยอะ ก็แสดงว่าเก่งอะดิทางเลือกมันเยอะไง
สิบสอง
ใช่ มันเยอะเกินไปไง
สอง
เราไปเล่นกันบ้างไหมหาที่นั่งกัน
เจ็ดสิบเก้า สิบสองนี่ตีกระโดดนี่นี่กระโดดตัวอื่น
อันนี้มันไม่รู้เรื่อง
เออว่ะ
กระโดดแต่มันกระโดดลงแถวหลัง
อืม คิดเสร็จบอกกูด้วยนะไปแล้วล่ะ
อืม เครียดเครียด
กูก็เครียดกูเมื่อยแล้ว
เดี๋ยวตี
มันอยู่ที่ว่าจะเอาตัวอะไรเปิดก่อนตอนนี้ เอาเอาตัวข้ามบอล
ผ่านไปเลยต้า
เอามือเอามือเปิดก่อนเลย
โอเค
ผ่าน
ครั้งนี้เปิดก่อน บูทดีไหม
เอาคิดอีกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจะ
บูทบูทบูท
ลดลด
กระโดด
บูทบูทตี
ไม่ อ๋อ บวกสาม
อ่าไม่กด skill
ไม่กินเนาะ
ยี่สิบแล้วเท่าไหร่
อ่า มันบวกสามสิบสองสิบเก้า
สิบเก้า
พี่เดาใจตาไว้แล้วว่ามันจะว่ามันจะทำอะไร
สิบเก้า
บวกห้าไม่บวก
กาดเท่าไหร่
อินตาเซฟ เดี๋ยวนะ มันจะมันจะมีกี่เวฟวะ
สิบเก้าขอขอมือโอ้ย
สิบเก้าข้อมือหนึ่ง
ผมผมก็คำนวณไม่ได้เหมือนกัน
เพราะว่า
ผมผมผมก็เล่นตาม counter blast ไปก่อน
มันอยู่ที่มันอะไรไง
ได้ได้เดี๋ยวมันคีอัดหน้าไป
อันนี้มันจะเป็นอะไรสิบห้า
ไอ้ตามชอบหวังทิกหยุดโลกเว้ย
อ่าสิบห้ายี่สิบสาม
ใครๆก็หวังพี่ ผมก็หวัง
แต่มันหวังทุกดอก
อันนี้
อ๋อ
ก็ดู
อันนี้ยี่สิบห้า
ตาปล่อยไว้ทิกหยุดโลกเว้ย
โอ้ สองทิกหยุดโลกเว้ย
สองทิกเลยอะ
โอ้โห
มึงยังแบบไม่เจ็บเลยใช่
โอ
เอางี้
ไหมไอ้ตา
จริงเห้รอ
อ่ะอ่ะอันนี้นะครับสำหรับอันนี้ครับ การดได้ให้การดก่อน อะไรอะไร อันเนี้ยเบาสุดแล้วต้องการด
ขายฝันนะครับ
สองที
จริง
ขายฝันหมื่นเดียวไม่กาดแล้วจะไปกาดสองหมื่นนะครับ
เออเป็นวิธีเล่นแนวใหม่
หมื่นหนึ่ง ทิ้งให้
เฮ้ยใส่ตัวนี้ด้วยเหรอ
ขอหมื่นโอเค ถูกแล้ว ถูกแล้ว
พี่อุ้มไม่ใส่
เก่งนะ
สองห้า
แต่ไม่ใส่เยอะ
ไป
ตีเสร็จมันจะปั่น wave ได้ตัวนี้
ไม่ต้องตีฮิตใช่ไหมตีเสร็จ
ใช่
อ่าตีเสร็จ
อ่าตีเสร็จโอเค
ตีเสร็จ
โอเค ไป
เหลืองมาดิ
เฮ้ยวัด
แห้ง
อุ้ย
เฮ้ยเขาว่าสองแล้ว
โอ้ย
คำว่าสอง
เปลืองมาก
เข้า soul หนึ่ง
โอ้โห
ตัวมันตัวมันมุดเข้า soul แล้วก็กระโดดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกรดสาม
โอ้โหแม่งโคตรเจ็บเลยว่ะ
แล้วก็เอามาช่องเอฟอ๋อ วิธีเล่นอย่างนี้นี่เอง
ไอ้ยนี่เราเคยทำ combo ให้ดูแล้วไม่ใช่เหรอ
เคยทำแล้วเคยทำแล้ว
เคย
อืม
แต่ว่ามันพลิกแพงเยอะ
อืม
พริกแพงดิ
เด็กมัน
ช่วงนี้พริกแพง
อืม เด็กพลิกแพงมาก
พวกสมุนไพรแพงหมดแหละ
เดี๋ยวคิดนะว่าว่าจะลงช่องไหน
อะไรอะไรครับเช่นเช่นเช่นกอไก่เหรอ
พลิก
ดูด
ฟ้าทลายโจร
อ๋อ
โจรเยอะ
โจรอะไร
แฟงบอกโจรผมเยอะ
กระโดดตัวนี้ ตัวนี้ถอดโซนหนึ่งได้ง่ายได้ง่ายแดมหนึ่ง
ผ่าน
อ้าว
คิดนานไปไม่เอา
ดูด
ใครเอาที่นี่มาแข่งนะ
เฮ้ยจริงๆนะเว้ยพี่ต้องมีตัวกดเลยต้องต้องต้องแล้วให้เวลาแบบว่าคนละห้านาทีอะ
หมักลุกกันเหรอ
เอาลงตัวนี้ใช่ไหม
เป็นคนหมักลุกกันเหรอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคิดก่อนคิดก่อนใจเย็นๆนะเฮ้ยมันลงไม่ได้ มันเป็นเกียร์สาม
ไม่ได้อันนี้
ลงเกรดสามไม่ได้
ลืม ไม่ทักผมอ่ะ
อ้าว
เพิ่งหันไปเห็นเมื่อกี้
อัน
มันคุยกับใครวะ
อันนี้เราต้องช่วยโจรนะ
ไอ้ตามคุยกับใครวะ
ตัวนี้
คุยกับอุ้มไงมีอุ้มคุยอยู่ด้วยอะ
ตรงนี้แหละมั้งอ่ะกระโดดตัวนี้
อ่ะ
skill ตัวนี้บอกว่าดูดเพื่อนหนึ่งใบเข้า soul
อืม
อะไรก็ได้ กระโดดเพื่อนหนึ่งใบจากใน soul กระโดดลงช่อง rear
โอ้โห
อลิส
ที่เป็นแถวหลังต้องต้องลงแถวหลัง
อ๋อที่เป็นแถวหลัง อ๋อ
มันขี้โกงไป
โอ้ยตกใจหมด
ไม่งั้นได้อีกเวฟ
ตกลงยังไม่มีใครจองใช่ไหมในที่เนี้ย
skill ตัวนี้ถอด soul หนึ่งก็ก็ถอดถอดตัวมันเองจากใน
อ่า
soul
อ่า
ได้ได้
กระโดดเพื่อนหนึ่งใบลงช่อง rear ถ้ามันถูกดูดเข้า
อ๋อ
soul
อ๋อ
อาริส
เป็นตัวนี้
นี่ไงล่ะ
วัด
มาแล้วอ่ะ
บามี่
นี่ยังไม่เริ่มตีกันเลยเหรอเนี่ย
ไม่ตีไปหนึ่งเวฟ
นี่เริ่มใหม่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ตีไปสองเวฟยังยังยัง
นี่เริ่มตีกันใหม่แล้วใช่ไหม
เฮ้ย อันนี้อันนี้มัน
ตีไปตีไปสองแล้ว
อืม
โอ้โหมันก็เพิ่งเริ่มตีใหม่เลยว่ะ
ใช่ บอร์ดยังเพิ่มขึ้น
ได้อีกสามเว็บ
แล้วคราวนี้แถวหน้าจะบวกห้าพันด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวแวนตีมี skill ป่ะ
ใช่ใช่
มี
ใช่ใช่
ตรงนี้ตีมุดนี่
มันก็เก่งนะแต่ soul มันต้องดีอะ soul ที่ไม่ใช่
ใช่
trigger อะ
ถูกต้องนะครับ
แค่นั้นแหละ
เด็กเนี้ยให้พี่บอลเล่นไม่ได้นะ
เพราะ
หนึ่งตาถึงหนึ่งทุ่ม
นี่ด้วย
สิบสอง
อย่าให้เล่นแองแฟร์
เฮ้ยตอนนี้กดกดคอบูมยังไม่เปลี่ยนใช่ป่ะของแวนไทยอะใช่ป่ะที่ที่คอทับแล้วมันจะยังไม่ถูก
อะไรนะ
retire แล้วดูดเข้าได้
ก็ถือว่ายังยังไม่แตะยังไม่แตะ
ยังยังมัน
drop
อืม
ใช่ยังยังให้กดดูอยู่
อ่าอ่าอ่ายังยังยังไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม
อืม
อ่างั้นเอาสิบสองตีก่อนขอห้าพัน
กด buddy ยังใช้กด buddy อยู่
ครับ
อืม ก็เสร็จแล้วทำไมนานจังอะวางมาดิ
แค่นี้ใช่ไหม อันนี้ตีเข้าโซนหนึ่ง
อันตราย
ดูดเพื่อนหนึ่งใบเข้าโซ
เอาอีกเอาอีกยังไม่พอ
เออ
ยังไม่จบสินะ
ใช่
โอ้โหแม่ง
ยังปั่นกันอยู่
ลำลำไม่เสร็จนะ
เล่นมายากล
มันคือมันคือนักพยากรณ์
เฮ้ยมันก็เก่งทำไมพวกมึงไม่เล่นกันวะ
มันชาร์จมันต้องติดของเรา
แล้วมันเก่งนะ
เดี๋ยวคิดก่อนว่าดูด
อย่าคิดเยอะ
ไม่ใช่ไม่อยากใช้สมอง
ดูด ดูดนี่
เอออะยอมรับความจริงก็ได้นะ
ดูดตัวนี้ เข้าโซ
แล้วก็
ชวด
ชวส
ก็เรียกอลิส
บวกห้าพันแล้วก็หงายแดมคืนหนึ่ง
ทาโร่มันพูดว่า
ไม่ไม่แดมต้องปั๊มหมดหรือเปล่า
ไม่ไม่ถ้าไม่เคยหงายแดม
อ๋อห้ามไม่เคยนะ
โอ้โห
จบลงแล้วตัวนี้เท่าไหร่
อ่าสองเจ็ดเฮ้ย ไม่ใช่สองเจ็ดสอง
สอง สองห้า
อ่าหนึ่งหมื่นสองอันนี้จะบวกห้าพันด้วยสองเจ็ดสองเจ็ดบวกสามสามหมื่นก็
สองเออหมื่นเจ็ด
เออ
ไม่ได้ต่างกัน
ขอการสองหมื่นห้า
เดี๋ยว ไม่บวกห้านะ มีครบอ่ะหรือว่าครบกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นับตัวเองด้วยล่ะ
ไม่ต้องมา ปล่อย
unit unit
เหลืองแล้วต้องเหลืองแล้ว
ไม่มี
โอ้โห
เอ้ย
ละเอียด
คุยกันก่อน
โอ้ยตายหาแล้วมึง
เดี๋ยวเนี้ยใบสุดท้ายออกเหลือง
ตี van skill counter blast หนึ่งเอามือหนึ่งใบยัด soul
โอ้โหเฮ้ยนี่กะเอาตายเลยนะ
สูญเสียทุกอย่าง
กระโดดเพื่อนออกมาสองตัว
โอ้โห
นี่จะปิดเกมกันเลยเหรอเนี่ยที่เกรดสองเลยเหรอวะ
ผมก็ไม่รู้ครับ
ไม่ถ้าได้เริ่มก่อนก็อาจจะปิดได้ไง
โอ้ย
ก็อาจจะ
ไหนใครบอกไม่อยากเล่นวะ เก่งจะตาย
โอ้ มันเล่นยาก
มาเหอะมูลาก็มูลาเนี่ยตายที่เกรดสองเนี่ยมาดิ
เฮ้ยเอ้ย
ถ้าขึ้นอย่างเงี้ย
วัด วัดกันเลยว่าใครเริ่มก่อน
ต้องต้องตกไม่เป็นตกเป็นทิกด้วยนะ <laughs> ก็คือต้องตกไม่เป็นทิกด้วยนะ อันนี้คือเกมสวยแล้วอะทุ่งลาเวนเดอร์นะ
ทับทิ้ง
อืม
อ่า ทับนู่น
โอเค มันจะมันมันมันยังอยู่ท่านี้อยู่
เมื่อกี้กี่ wave เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ย
ปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
โอ้โหนี่มันก็จะไม่เอาเธอหน้าไม่เอาอะไรแล้วเนี่ยโซไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
เนี่ยเขาก็กลับปล่อยปล่อยทุกดอกทุกดอกเลย
อ่า ตัวนี้ก่อน soul charge หนึ่งพลัง boost
อ่า โอ้
โอ้ยได้อะไรวะ
โหหลบ
ได้อะไร
ได้ครี
คีครับคีคี
โอ้โหย
แต่เช็คเป็นฟอนต์
skill นี่ดูดเพื่อนหนึ่ง
ไอ้ยอย่างนี้นี้ไม่แน่ใจว่าได้ไหมพี่อยู่
อืม
แต่ก็ก็ตามถ้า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 ตามกฎบูมมายังใช้ได้ใช่ใช่
อ่าคือตอนเนี้ย คือนี่มันยังลงอยู่ใช่ไหมล่ะ skill มันเกิด
อืม
มันจะดูตัวมันจะดูตัวนี้ได้ใช่ไหมตัวที่มันอยู่ช่องเดียวมัน
ยังใช้กฎเก่าอยู่
คือ skill เนี่ยมันเสร็จไปแล้วตอน
อะ
call สองใบใช่ป่ะเสร็จปุ๊บก็เป็น
อืม
skill ตัวนี้ต่อ
อืม
อืม
โอเค ถ้าพี่หนูว่าได้ก็โอเค
ใช้ได้ใช้ได้
กระโดดเอาตัวนี้ออกมา
อันนี้คิดว่าน่าจะได้นะ
ตี van อ่าสองสาม
ไอไอที่ดูดแล้วไอที่ดูดชาร์จชาร์จแล้วดูดนี่คือ skill ตัวนี้ใช่ไหม
ที่ skill ตัวมันเอง
อืมอืม
น่าจะได้อันนี้น่าจะได้
เหลืออีกสอง
อ่ะสองสาม
wave เหลืออีกสอง
เหมือนบัตเตอร์ดาร์กับโด
wave
สาม
ลีนอะ
อันนี้ skill คนละครั้งมาเลยใช้ได้อีก
อ่าใช้ได้อีกใช้ได้อีก
โดลีนสองตัว
ฮะ
เลขสาม
บัตเตอร์ดาร์กมาได้ไง
ไอ้โห
โอ้ย
อ่ะตอนนี้แวนตี
ทิกหยุดโลกอีกแล้วเว้ยเตา
แป๊บนึงดูดู soul ก่อนมีอะไรบ้าง
หมดแล้ว
มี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 แค่สิงโตอ่าใช่
อันนี้ลงลงอันนี้ไม่ได้ลงลงสามไม่ได้ลงแค่ได้แค่
ก็ก็ลงได้แค่ตัวนี้
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ลงได้ฮิว
ใช่
ต้องลงคิ
โอ้โห
เอาแล้ว
ลงฮิว
ออกขี้ก็ตายเลยอันเนี้ย
เฮ้ยขี้ออกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อืม
มันเอามายัดเอาแล้วเนี่ยใบหนึ่ง
บูทฮิตมีกิวนะ
โอ้ย ฮะ
บูทฮิตมีกิว
เฮ้ย
วุฒิมีกิว
skill ตัวนี้กระโดดเพื่อนออกมาได้
บูทเข้าดูด
เอาออกมาอีกเหรอ
แต่แต่ผมปีหนึ่งเข้าบาร์ก็ต้องเลือกระหว่างตัวนี้กับอันนี้แต่ใช้นี่คุ้มกว่าเพราะ
ใช่เลือกเอาจะใครใครใช่
ก็เหมือนกันแล้ว
ผมผมผมจะกระโดดสามออกมาได้
เออ ใช่ แล้วได้ไม่ได้ไงเดี๋ยวนี้วะ
อืม
ไงไม่ไม่
เฮ้ยวัดใจเลย
แต่คุ้มกว่า
โอ้ไม่เอาไม่
ปล่อยไปเลย
โอ้ยอย่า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 
อย่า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 
อย่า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 
อย่าอย่าอย่า
เออแล้วกูอ่ะ
เพิ่งเกรดสองเลยอ่ะยังไม่ทันได้เล่นเลยอ่ะ
โอ้
โอ้โห
แต่ตอน
ไม่
แม่ง
นี้ต้ามือแห้งตาหน้าไอ้ต้าอาจจะตายก็ได้
ไม่ไม่
ตาเอาตานี้ก่อน
เออเอา
มันจะขี้เหรอมันจะขี้เหรอไม่ขี้หรอกไม่ขี้เอามาเลยมาเลยมา
ใช่ฮิตมีคิวนะ
ผมใส่คี ผมผมใส่คีหกดอหกนะ
โอ้ยครู
ฮะ
โอ้โหถ้าฮิตมีคิว
มันจะเอามันลงมาตีเพิ่มเหรอ
กดกด
ใช่
อ่า
ไม่ฮิตมีกิวแต่ก็ไม่ได้ตัวนี้เพราะเขาตะบานมีหนึ่งไง
ใช่ใช่
ต้องเลือกระหว่างเขาและ
ใช่ใช่
แต่นี่
ฉัน
ใช่
แรงกว่านะ
ต้องต้องเลือกว่า
ไอตัวที่ไอตัวที่แวนอะแรงกว่า
อยากจะโดน trigger ตีหรือว่าอยากจะโดนสิงโตตี
เหรอ
ใช่สิงโตจะแรงกว่า
เลือกแค่นั้นแหละ อืมสิงโต
แรง
แต่
แรงกว่า
กว่าเยอะไหม
ส่วนใหญ่อะกันกัน
สิงโตแรงกว่า
โอ้เยอะกว่าเลย
นี่ปล่อยนี่ดีกว่า
เหรอแรงแรงกว่ากี่หมื่นวะเอ้ยกี่กี่ตังค์
แรงกว่าสามพันและแรงกว่าห้าพัน
มันมันจะไปไอ้นั่นมันศูนย์เนี่ยสิบสาม
โอ้ยไม่ต้องเถียงอะไร
อืม
แปด
กันกันไม่พอหรอกถ้างั้นเอาเงี้ย
อืม
เออ
PG
พีจี
เฮ้ยทิ้ง
เช็คนะ
เฮ้ย
กันไม่พอ
เฮ้ย
เช็คนะ
เออ
คี
โอ้โหยอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยไอ้ต้ามึง
จบแล้วมั้ง
จบแล้ว
ให้ตัวอื่นไหมเพราะเดี๋ยวอลิสอลิสมันต้องไม่อยากให้คิดอยู่แล้ว
เฮ้ย คนแตะแตะหน่อยแตะหน่อยแตะหน่อย
อืม
ต้องให้ตัวอื่นที่ไม่ใช่อลิสอะ
อ่ะ
ไม่อะอะอันนี้ไม่จำเป็นต้องตีฮิตล่างเนี้ย
มีตัว อ่าเหรอ
อ่าตีตีตี
อืม
เออ
ตี
อะไร
จำจำ
เลยตีเลย
ได้ผมผมเลยคิดว่า
จำเทคเก่าอ่ะ
ถ้าถ้าโยนให้ตัวเนี้ยแล้วตีก่อนเรียกเพื่อนออกมา มันก็ดี
ไม่ไม่ไม่เสร็จราคาใช่ไหมขอเช็คนะ
อ่ามันมันมันบังคับการไง
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่เช็คเลยเช็คเลย มันตัวใหม่อยู่แล้ววะเธอละครั้งแล้วจะยังไง
ไม่ไม่รู้จำไม่ได้ไง
มันตัวใหม่
เมื่อจบการต่อสู้โอเค
ไม่รู้ว่าเป็น skill ชื่อไง
เจอติดชื่อเปล่าวะ
ถือว่าไอ้
มีชื่อ skill ด้วยเหรอ
อันนี้พี่พงษ์นี่คือพุ่งลาเวนเดอร์นะแบบว่า
ไม่รู้เหมือนกัน โอเคไม่มี
ตกใจ
ไม่มี
บอร์ดแบบว้าว
เช็คอะไรให้ตัวนี้เลย
ไม่มันลืม
เช็คอีกใบ draw trigger
โอ้โห
เชี่ย
ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้
มึงจะบ้าแล้ว
ตัวนี้
โอ้โห
แล้วได้ PG มากันด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ต้า เมื่อกี้มึงเอา trig เปิด trig มายัดใช่ป่ะแล้วได้อีกสอง
ใช่ครับ
trig
ครับผม
ถ้าไม่ชาร์จก็
แล้วก็จั่วได้อีก trig หนึ่ง
ถ้าไม่ชาร์จนี่คือคีเบิลถ้าไม่ชาร์จคือคีเบิลนะ
ไอ้แม่ง โอ้โหย
ตัวนี้สองสองสองคีตี van ครับ
ต้องการ
ขอกัน เอ่อหมื่นห้า
ถ้าถ้าได้ลาดฮิวก็น่าจะรอดมั้ง
เฮ้ย
เอาอีกเหรอ
เฮ้ยไม่ดิ มันมันยังมี wave โอ้แต่มือก็กันได้อยู่
หมด
แห้งฮะ
สองขี้ยังไงก็
โอ้โ
อุ้ยเกือบ
ต้องกัน
ห
ที่เหลือคือของจริง
แล้วก็หนึ่ง ถอดโซนหนึ่ง
อ่ะที่เหลือก็ต้องเป็นฮิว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 
โดดเข้าโซ
หิว
กระโดดตัวนี้ออกมา
โอ้ยจอก
แต่ต้องแต่เขาไม่มีมือแล้วนะ
ตัวนี้ตีก่อนสิบสาม
เฮ้ยหยุดโลก
เอา
เดี๋ยว
ดอ
เอาเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ยฟุกว่ะ
รอดเลย
อุ้ย
ตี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 
เท่าไหร่วะ
สิบสิบเก้า
สองเก้า
อ่ะ
เอาสองเก้าเอา
กันได้ด้วยโอเค
จีเอซิไม่ได้ด้วยตอนนี้
ผ่านแล้ว
ใช่ เจซิสไม่มีมือ
จูปฏิหาร
จิตได้นะแต่ไม่มีคอร์สให้นี่เสีย
ก็
มันมองมึงหน้าเหมือนทิกเกอร์อะ
เฮ้ย เมื่อกี้ถ้าบูธชนะไปเนี่ย
อะไรบูท
ถ้าเมื่อกี้เอาข้างหลังบูธอะ
เฮ้ยเมื่อกี้มึงฮิวไม่ได้ฮิวเหรอ
เขาจัว
เขา
มึงฮิวยัง
มาจากจัวจากดอ
จั่วเขาจั่ว
ได้ดอโจทย์ได้ฮิว
ไม่นะ ปล่อยดีกว่า
ปล่อยเมื่อกี้
นี่มันนี่มันอะไร
ไม่ไม่ไม่ต้องเอาฮิวก่อนได้ไหม
เมื่อกี้ปล่อยตัวเนี้ยก็ดอ
เฮ้ย
ไม่ได้
นี่อคอฟอร์สปะ
ไม่ได้อยู่ดี
มีมีเกมีเกสามไรไหม
เนี่ยอคอเฮ้ย อคอฟอร์สปะเนี่ย
อืม แรง
เอาตัวเอาสามตัวนี้ขึ้นมือได้ไหม
ไม่ประเด็นคือมันได้พีจีมา
โอ้โหตัวแดง
อ่ะ ลง
โอ้โหแม่ง
โอ้
แท็บไปเพื่อเอาช่องตี
เพื่อทิกมันจะมา
นะถ้าตีวันผมปล่อยเลย
เฮ้ยแท็บไปว่าเออ
แถบไปนี่เรียกนี่
เฮ้ย
ตี
มันมีอยู่สามเหลืองอะสามเหลืองที่ได้เมื่อกี้เนี่ย
ตีตีเลียต้องกันนะตอนนี้
ได้อีกสามแดม
เอานี่นะ เกมแบบนี้ไม่มีให้บ่อยๆแล้วนะ เกมแบบว่าตกแดงไม่เป็นฮิกเนี่ย
มันไม่ใช่ว่ามาครบแล้วนะไอตัวเนี้ย
มึงยังจะครบอีก
ไม่ถ้าถ้าตกแดมอย่างนี้เจอสไปร์นี่ร่วงเลยนะ
ยัง ใช่ร่วงแล้ว
เกรดสองด้วย
ฆ่ากูแล้วชัดเลย
แต่สไปร์มันเวฟน้อยไง
สไปได้ทิกเดียวก็เหนื่อยนะบอกก่อนผึ่งคู่แข่งได้ทีเดียวไง
เอาไอ้หนูสู้ไม่ถอย ตายอยู่ดี
หมด
นี่เปิดกองดูเลยนะครับ
ไม่
เออ
ยังไม่หมดอีกเลย
เหลือเชื่อเลยนะเรียกได้ครบ
ดูดูเฮ้ยดูเราเหนื่อยนะ
เดี๋ยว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 มึงตีเข้าไหมเนี่ย
สี่ตัว
ไม่เช็คได้เข้า
ตีเลียได้อะ
ใช้ได้ครับ
หรือไม่ก็
เฮ้ยต้าดูเราเหนื่อยนะเราไปทำอะไรมาเหนื่อย
สเกเลีย
เอากี่ใบดี
เอาสี่แล้วกัน
คือไม่น่าเลยนะ
ฮะตาบอกให้มึงเรียงเลยไป
ไอ้ไอ้นี้ก็ต้องไอ้นี้ก็ตีไม่เข้านี่ ตีเข้าอ่ะ
สิบไม่เข้า
ก็ตีเลีย
ไม่เข้าเรียกมาทำไมเนี่ย
ทิกเดียวทิกเดียวทิกเดียว
ซัดซัด
รีรี trigger รี trigger พอได้ฮิวออก
รีกองรีกอง
front trigger ไง
อ่าจ้ะ
มีก็แย่
ฟอนอะไร
โดนปรับแล้ว
มีก็มีก็แย่แล้ว
ตีแวน
มันก็ต้องแวนบอกว่าวะ
อ่าอ่าตีแวนจริงว่ะ
ปล่อยไปเลย
เออมัน
ได้ได้คาราบาลนะเขาได้เขาได้คาราบาลนะ
ไม่รอดหรอก
อ่าเข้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 า
อ่า
เฮ้ย
ไม่ให้
เข้า
ไม่ตีตัวนี้เหรอ
ให้เขาบาสเขาเล่นนะ
ฮะ
เขาบ้าผมเรียกได้อีกสองตัว
เออดูหนึ่งเขาบาสเล่นแค่สองตัว
เอาจริงนะไม่มีบาสก็ไม่เป็นไรหรอก
เออ ไม่เอาไม่เอาเตาสู้ก่อน
ตีข้างไปเถอะ ตีนู่น
สู้ก่อน
โอ้โห
ตีตัวไหน
เออมาเช็คได้ฮิว
อ่ะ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 
ตีตัวนี้ใช่ไหม
อ่ะอ่ะ
อ่าหมื่นหนึ่ง
มิด
หมื่น
หมื่นห้ามิด
เสือกการอีกนะมึงว้าว
ฮิว
แพ้
ของรักของข้า
ของรักของข้า
บาย
ตีให้หมด
การอีกเหรอ
อ้าวจัมมันชื่อจัมปิ้งวะ
อ่าจัมปิ้งจิว
อืม
ตีไป
ต้องตีตัวนี้ใช่ไหม
ขอมือก็ขอ ขอห้า
อ๋อเนี่ยแรงตีก่อนด้วยอ่ะ
อ้าวแล้วแรงตีก่อนทำไมอ่ะ
ก็ต้องปล่อยครั้งหนึ่งมัน
ตีตีตีจัมปิ้งจิวใช่ป่ะ
เออ
อันนั้นอีกหมื่นหนึ่ง
ให้ไปเถอะยังไงแล้วกันไม่ได้หรอก
อ่ะ ตีข้างไว้เตา
ตีหิวแม่งดิ
ตีอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยตีสอง
ตีตีใครตีใคร
ผ่านนะ
ฮิวฮิวฮิว
ไอคิวตีไม่ได้ต้องตบ
ผ่านยัง
อ่าน
เออ
โอ้โห
เวลามันนานเหลือเกิน เวลาโตโยต้าคิดเนี่ยเล่นกันจริงๆแป๊บเดียวอ่ะ
โอ้
ตีไปทำไม ตีทิ้งไปทำไม
ไม่ถ้าไอ้ต้ามันรู้ว่าตกทิ้งเนี่ยมันมันมันไม่คิดอะไรเลยก็
เมื่อกี้ตีไปทำไมเนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้ สิบสาม
จั่วได้
สิบสาม
มือกี่ใบ
ตีตีมาหาสิบสาม
ใบ
อ่า
เฮ้ย
เดียว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันดูถูกนี่
เฮ้ย
มันมันตัดตัดข้าง
ผม
ตัดเซฟตัดเซฟห้าพัน
ก่อนไง
อ๋อ
intercept
ตลกอะ
ตีแวนตีแวนอ่าแป๊บหนึ่งนะ มันออกมาเยอะขนาดนี้เรา soul charge ดีกว่าช่วย
โอ้
ถือว่าดี
สวัสดี
เชิญ
เชิญ
เหนื่อยวะเมื่อเจออย่างเงี้ยโอ้โหโอ้โห
ดอทิกเกอร์จุดหนึ่งเอาไว้ข้างนี้
โอเค
เฮ้ย ให้ตัวนี้ดีกว่า
อืม
ฮิว
อะไรหอยตาวะ
ไม่ได้
เอ้ยมึงยังไปหยิบฮิวเลยมึง
เข้าข้างนี้
คนละข้าง ได้ทิกหนึ่งไม่พอเลยดับเบิลคิว
ฮิวไหม
อืม
โอเค
อ่าจบอย่างรวดเร็วหรือว่าชักช้าก็ไม่รู้
อันอัน อันนี้ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องทุ่งลาเวนเดอร์นะครับ
ไอ้ตาวมึงเล่นทีไรไม่ค่อยมี trig เลยวะ ดูหลายตาแล้วนะ อ่ะ ไปด้วยความ
ซองสวยครับซองสวยครับ
ซองสวย อ่ะโชว์อ่ะไปด้วยซองหน่อยแล้ว
ซองสวยครับ
อ่ะบ๊ายบายสวัสดีครับ ไอ้ใกล้ไป นี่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 มานี่มานี่มานี่
ทีม แอปเบล
อ่าซองสวยครับมันบอก อ้าวลาด้วยซองนี่แหละครับ
ไม่ดีสักอย่างยกเว้นซอง
ฮะเดี๋ยวปั๊มเวฟบ้าน